สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาดูไอ้บูมยาวครับ SY 215C ซันนี่ครับ2ตัว ฝั่งโน้นSY 200C บูมยาวก็215C ทั้ง2ตัวครับ ยาวมาก ฟันเขามีแค่3ฟันนะ กับปุ้งกีเล็กๆครับ จะไม่ใช้ปุ้งกีใหญ่ เพราะว่ามันจะมีผลกับบูมกับอาร์มครับ ปุ้งกีเขาจะน่ารักมาก น่ารักน่าใช้ <laughs> โอ้ มันยาวได้ใจจริงๆเว้ย กี่เม็ดวะเนี่ย ถามหน่อย มันยื่นสุดๆได้กี่เม็ด นี่ครับสาเหตุที่เขาเอาบูมยาวมาก็นี่แหละจะได้ล้วง ได้ไกลๆหน่อย แต่เวลาเขาตักได้ไม่เยอะนะ โอ้ยัดเข้าไปข้างในเลยเว้ย เนี่ยรถเยอะๆอย่างนี้น่าดูมาก เห็นแล้วมัน น่าดูเป็นภาพที่น่าดู ปกติเขาบอกว่ามีตั้ง 7-8 คันครับ แต่กลับไปบ้างแล้วแหละ คนขับของเขานี่ เป็นผู้ชำนาญการทั้งนั้นเลยนะ แต่ละคนนี่ระดับฝีมือ ปรมาจารย์ครับ โอ้ ฝีมือขั้นเทพ เขาเรียงหินได้สวยมาก โอ้ ระวังโดนท้ายเขาเด้อลูกพี่200อ่ะ ระวังโดนท้าย โอ้สวัสดีครับตีเล็กครับ
มาโดนแล้วบอก
มาว่างานครับ
มาทาย
มาเมื่อตะกี้เอง รถไหนมามีตั้งเยอะไปไหนหมด
ย้ายออก
ทำไมอ่ะ
คือไม่
ฮะ
ก็มันจะเสร็จแล้วเด้ก็ย้ายออก
อ๋ออันนี้จะเสร็จแล้วบ่เนี่ย
ใช่
แค่นี้เอาแค่นี้บ่
ครับ
แต่ก่อนมันหักตรงไหนตรงนี้บ่ที่ขาด อ๋อ อันนี้จะเสร็จแล้ว อันนี้เขาไม่ได้ถมหมดบ่ถมแค่นี้บ่
เอาแค่นี้เดี๋ยวเขาใส่บล็อก
อ๋อ
เรียง
เอาทำแบบเหมือนตัวนั้นบ่
เหมือนข้างบนแหละแต่ว่าใส่ด้านข้าง
อ๋อใส่ด้านข้าง
ครับ เรียกว่าเกือบแล้วแหละ
อันนี้เขาปล่อยน้ำออกเยอะไหมนี่ แต่ก่อนมันเยอะไหมน้ำ
แต่ก่อนเกือบ มันล้นขึ้นมาเกือบเมตร
อ๋อ ตอนนั้นตีที่มาถ่ายตรงนี้บ่ที่ว่ามันไหลลงเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ จอกอ่ะ อันนี้น้ำลดแล้วเนาะ
น้ำลดไปเยอะเนี่ยมันแตกใหญ่
บ่ แตก ตีเล็กจะไปจำอยู่ตรงนี้ครับ แต่เรามาใกล้จะจบงานแล้ว <laughs> ไม่ได้มาตอนแรกๆตอนแรกๆเขา บอกว่ามีแมคโครเยอะ อันนี้ไปดำตรงไหนอ่ะ โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่นะ เดี๋ยวดู10 ล้อดำ เพราะว่าแต่ก่อนน้ำตรงนี้เยอะมาก ถอยไม่ดีมีร่วง <laughs> ดูเข้าไปครับ ร็อกกี้ร็อกกี้ ร็อกกี้หม้อใหญ่ๆ โอ้ยพอแล้วเลยพี่ นำเลย หินทั้งนั้น โอ้ใส่เยอะแต่ว่า เรียบร้อย เนี่ยพนักงานก็เอา เหล็ก กล่อง <laughs> เขาเรียกอะไรตะข่ายเหล็กตะข่ายนะ เอาไว้ใส่หินครับ ใส่หินแบบนี้แหละ งานตอนนี้ใกล้จะจบแล้วครับ อีกประมาณ 2-3 วันน่าจะ ตรงนี้น่าจะ เรียบร้อย เอ้ป๋าแก ไม่ร้อนมั้ง เปิดกระจกขับเลยเว้ย หรือว่าแอร์เสีย นี่แต่คันใหม่ๆนะ โอ้ กระบะเย็นหมดแล้วลูกพี่ เดินหน้าไปเดี๋ยวดูกระบะหน่อย <laughs> เห็นไหมเป็นรอยเลยครับ <laughs> เป็นรอย นูนๆออกมาครับ มันเริ่มเสียทรงแล้ว <laughs> มาจาก ทีมงานบ้านกรวดหมดเลยครับ อันนี้ก็มิมล้อเหล็ก Channel ก็มา อ๋อใส่เยอะเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาครับ ขับโดย เซ็กผมเซอร์ครับ ระวังอันตรายด้วย มีป้ายบอกพร้อม เย้พอ มันเอียงข้างหนึ่ง โอ้ย ยาง ปลอดภัยครับ